สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือนายกึมสุขาเป็นต้นตำรับของการผลิตสราเบียร์หรือ BeerAngkor ซึ่งเป็นเบียร์ที่ดังมากในกัมพูชาและผลิตที่กรุงพระศรีหนุขณะนั้นค่ะว่าสราเบียร์แห่งนี้มีต้นทางจากที่ใด ต้นทางจากเชโกสโลวาเกียที่นายกึมสุขาไปร่ำเรียนวิชาเคมีที่นั่นมา ว้าว สวัสดีค่ะ พบกับอภิญญา108 วันนี้เราจะมาพบกับเรื่องราวบางด้านของนายกึมสุขาที่หลายๆท่านและดิฉันเองไม่เคยรับรู้มาก่อนนะคะ และสาเหตุใดล่ะคะที่ทำไมเราถึงให้ความสนใจกับกึมสุขา นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักนโยบายหรือนักการเมืองของกัมพูชานะคะ ซึ่งเป็นนักการเมืองที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาแต่เริ่มแรก แต่ตัวเองก็ถูกเขาเรียกว่ากระดับใดโดยทุกวันนี้กึมสุขาก็ถูกกฎหมายข้อนี้ยังเล่นงานอยู่ในคดีการเมือง แต่ทางกัมพูชาไม่คิดอย่างนั้นนะคะ การใช้กฎหมายตัวนี้ได้ทำให้กึมสุขาต้องอยู่
ในเรือนจำและถูกกักบริเวณที่บ้านเป็นเวลานานปี
ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองและมีสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเอง โดยชนี้ทางไงนี้ ดังนั้นวันนี้เราจึงมาพบกับบุคคลที่มีนามว่าเกิมสุขาเขาเป็นใครอย่างไรที่ไหน ที่สำคัญทำไมดิฉันถึงเลือกเข้ามาต่อกับนายซึนซานก็เพราะว่าเกิมสุขานี่เองที่ได้เข้าสู่วงการการเมืองจากแรงบันดาลใจที่มีต่อนายซึนซานและจะเกี่ยวข้องกับซึนซานอย่างไรนั้น เรามาดูกันค่ะ เกิมสุขาเกิดที่จังหวัดตาแก้ววันที่ 17 เดือนมิถุนายน ปี 1953 นะคะ มีอายุน้อยกว่าซัมรังสีซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งร่วมพรรคสงเคราะห์ชาติประมาณ1นักษัตริย์ 12 ปี บันตอบปีเมียนชีวิตปีระบอบเขมรกหอม เป็นว่าหลังจากรอดชีวิตมาได้จากระบอบเขมรแดง เขาได้กลับเข้ามาเรียนสู่การศึกษาใหม่ เอาเป็นว่าเมื่อเหลือรอดชีวิตจากระบอบเขมรแดงมาได้เนี่ยกึมสุขาก็เข้าเรียนต่อที่กรุงพนมเปญเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงสนใจด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ เพราะว่าเกิมสุขาเนี่ยเรียนจบทางนิติศาสตร์กฎหมายเบื้องต้น อย่างไรก็ตามเมื่อไปศึกษาต่อที่ประเทศเชโกสโลวาเกียแห่งสหภาพโซเวียตณขณะนั้น ซึ่งไปตั้งแต่ปี 1981 ปรากฏว่ากระโดดจากสายกฎหมายไปเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็น่าแปลกใจ และเขาก็จบเขาเรียกว่าอนุบัณฑิตหรือปริญญาโทด้านเคมีเลยโดยใช้เวลาประมาณ 5 ปี จากนั้นกดบานวินตรบโมสรบกัมพูเชียวินในชนะมา986ก็ได้กลับมาสู่ประเทศในปี 1986 ในกัมพูเชียที่กัมพูชาที่เขมรเขาได้ช่วยให้มีการก่อตั้งโรงจักร2แห่ง คือเรียนจบเคมีแต่มาทำงานเหมือนวิศวกรนะ คือตั้งโรงงานเขมรเรียกโรงจักรนะคะ2แห่ง โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่ผลิตทั้งเบียร์และสุราเลยทั้ง2แห่ง คือตีมวย คือแห่งแรกก็คือโรงจักรผลิตสราเบียร์องกอในกรุงพระศรีหนุแห่งที่สองคือสุราเคียก็คือเป็นโรงงานผลิตสุรานั่นเองที่กิโลเมตรที่6พนมเปญสำหรับผลิตสุราวิสกี้สุราวิสกี้นะคะอันนี้เขายังเขียนเป็นสราที่ภาษาเขมรเบียร์ก็เรียกว่าสราเบียร์ส่วนสุราที่เป็นโรงงานสุราเคียเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสราวิสกี้ทีนี้ดิฉันจะ อธิบายนิดหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับรัฐบาลส่งให้ร่ำเรียนด้านสุรานะแล้วมาผลิตสุราหรืออย่างไรแต่ว่าเป็นวิชาเคมีที่ว่าเนี่ยเมื่อจบมามันบังเอิญมากเลยประเทศก็ไปเจรจาระหว่างที่ก่อตั้งโรงจักรกว่าจะติดตั้งได้ด้านในฮุนเซนก็ไปเจรจากับเขมรสี่ฝ่ายเรียบร้อยก็กลับมาเปิดประเทศโอ้โห สราเบียร์องกอนะผลิตที่กัมพูชากรุงพระศรีอนุปรากฏว่ามันขายดิบขายดีมากแล้วก็มีสโลแกนคือเขมรเขาไม่มีกฎหมายที่จะไปห้ามสองอย่างเลยคือด้านสุราแล้วก็ด้านบุหรี่แบนในการโฆษณาในที่สาธารณะอย่างเช่นสื่อของรัฐหรืออะไรทั้งหมดเลยหรือเอกชนคือไม่มีเลยมันเป็นเสรีมากแล้วเราก็จะเห็นในทศวรรษที่ 90 เนี่ยที่กัมพูชาจะมีการโฆษณามากมายที่มาจากบุหรี่และก็สุราเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะแม้ทุกวันนี้ก็ตามคือยุค 90 มาแล้วเนี่ยสินค้าเบอร์หนึ่งเลยก็คือสุราและบุหรี่ซึ่งในยุคนั้นดิฉันจำได้นะมันจะมีสโลแกนสุราเบียร์องกอร์สราเบียระเบาะเยิงเคียงแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสโลแกนแบบปลุกใจว่ากินเบียร์องกอร์ก็เหมือนกับช่วยชาติอะไรประมาณนี้คือมันมีเรื่องที่ตลกดีก็คือเมื่อไม่นานมานี้ดิฉันก็เปิดรายการ MasterChef เราก็รู้สึกแปลกใจคือในวงการกีฬามันจะมีสินค้าประเภทสุราเบียร์อะไรของเขมรเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยอะค่ะไม่ว่าจะอยู่บนเวทีอยู่ตรง ตัวของนักกีฬาจะเห็นมันเอิกเกริกมากมันเอิกเกริกจริงๆแต่เราก็ไม่นึกว่าในรายการทำอาหารเนี่ยก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่ก็คือเป็นสราเบียร์ก็คือเป็นเบียร์เหมือนกันแล้วก็ยี่ห้อนั้นก็คือเวลาพิธีกรเนี่ยเวลาพูดอะไรไปก็สราเบียร์เบอร์ สราเบียร์ที่เราภูมิใจประมาณนี้ค่ะมาคุยกันว่าชีวเพียบหรือสถานะของโลกกึมสุขาที่กัมพูชาเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากก่อตั้งโรงเบียร์ไปทั้งสองแห่งแล้วเนี่ยประเทศก็เปิดขึ้นมาพอประเทศเปิดจากนโยบายในการเปลี่ยนถ่ายผ่านจากสังคมนิยมมาสู่ประชาธิปไตยเนี่ยกึมสุขาก็ได้โอกาสเลยคือไม่น่าเชื่อนะคะ คือดิฉันจะขอบอกนิดนึงว่าหลายคนที่ไปเรียนมาในยุคที่เป็นรัฐบาลสังคมนิยมแล้วได้ไปเรียนไม่ว่าจะร่ำเรียนในสหภาพโซเวียตหรือว่าประเทศในเครือของม่านเหล็กคนเหล่านี้มากลับมาแล้วมัน มีโอกาสที่จะทำมาหากินด้านธุรกิจไงฮะแล้วบางคนทุกวันนี้ก็ไปนั่งเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาเครือข่ายของสมเด็จฮุนเซนด้วยซ้ำแต่ไม่กึมสุขาเนี่ยพอประเทศเปิดปุ๊บไปเปิดเป็นองค์กร NGO องค์กร NGO ในโนกนงชนำมาปอนประบวนร้อยเก้ามวยกวดบานบังเกิดเขาเรียกว่าอัปปมาสัทธมนุษย์ในกัมพูเชียเป็นองค์กรที่ชื่อเป็นบาลีอะกุ้มใจไหมคืออันเนี้ยเขียนในภาษาเขียนของเขมรคืออัปปมาสนะคะ ตอนแรกดิฉันแปลว่าพอเพียงแต่ว่าไม่ใช่อะค่ะ มันหมายถึงการระมัดระวังหรือ Vigilance des droits de l'homme au Cambodge องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาทำได้ไม่กี่ปีในระหว่างเปิดประเทศนะแค่ปีเศษปีเดียวเขาก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคเสรีนิยมพุทธศาสนาจำได้ไหมคะว่าพรรคนี้ก่อตั้งโดยนายซึนซานนะคะมีชื่อย่อภาษาอังกฤษก็ PLDB ก็คือนายเกิมสุขาเป็นชาวตาแก้วนะคะจังหวัดตาแก้วนี่ก็ใกล้ๆกับจังหวัดทางกัมพูชาใต้มีความสัมพันธ์กับกัมพูชาใต้ตัวนายซึนซานก็มีพื้นเพจากกัมพูชาใต้อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือไม่หรือเป็นความ เลื่อมใสต่อพุทธศาสนาแล้วก็ตัวหัวหน้าพรรคของนายซึนซานมาก่อน ทั้งๆที่ตัวเกิมสุขาเองในระหว่างนั้นน่ะคือเขาอยู่ในระบอบของสังคมนิยมที่เป็นระบอบเขาเรียกว่าระบอบพนมเปญ ที่มีปัจจุบันคือใครล่ะคะที่ดำเนินนโยบายที่เขาเองถูกกระทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือนายฮุนเซนค่ะ ก็คืออย่างที่กล่าวมาทีนี้เมื่อเข้าสู่พรรคนี้แล้วก็ ดิฉันไม่เคยนึกมาก่อนเลยนะว่าพรรคซึนซานที่ก่อตั้ง BLDB เนี่ยมันมีสนิมเนื้อในตมของตัวเองด้วยเหมือนกันตอนที่เป็นสมาชิกของพรรคกึมสุขาเขาบอกว่าจวบโฉนดก็คือว่าได้เป็นสสนะดำนางเรียดในสภาธรรมนูญปี 1993 การดำรงตำแหน่งสสของกึมสุขาเนี่ยถึงปี 1998 ซึ่งครบวาระเลยทีเดียวแม้ว่าตอนนั้นจะถูกทำรัฐประหาร 1997 ไปแล้วก็มีสสจำนวนมากที่อัปเปหิตัวเองคือไม่เข้าร่วมกับรัฐบาลก็คือเป็นส่วนใหญ่เป็นสสฟุนซิมเปกนะคะฟุนซิมเปกบางส่วนที่ต่อต้านแล้วก็เห็นด้วย ไม่อาจจะยอมรับได้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็เห็นพ้องกับหัวหน้าพรรคคือสมเด็จกอมเปรียนโรดมรณฤทธิ์แต่กึมสุขาดำรงตำแหน่งในสภาจนครบวาระกระนั้นก็ตามเนี่ยระหว่างทำหน้าที่เป็นสสจนครบวาระ BLDB เนี่ยมันเกิดปัญหาสนิมเนื้อในตมแบ่งออกเป็น2คณะก็คือคณะหนึ่งที่กลุ่มสสจำนวนหนึ่งไว้คือนายเอียงมูลีคือเรียนเข้าใจว่าเอียงมูลีอยู่กับพรรคฟุนซิมเปกมาตลอดแต่ปรากฏว่าอ้าวเอียงมูลีคือตัวแทนของพรรค BLDB ซันซานก่อตั้ง BLDB แล้วเอียงมูลีก็เกิดประกาศตัวแยกพรรคออกมาตั้งแต่ปี 95 แล้วเอียงมูลียังคงอยู่ใน BLDB นะคะก็คือยังใช้พรรคชื่อนี้คือเดี๋ยวต้องบอกชื่อเต็มๆก่อนคณะพรรคเวลาคำว่าพรรคทางเขมรเขาเรียกคณะพรรคนะคะคณะพรรคเสรีนิยมพุทธศาสนา แต่ทางกึมสุขาและนายซินซานเนี่ยต้องแยกตัวออกมาเพราะว่าซินซานเมื่อแตกหักกับเอียงมูรีซินซานในขณะนั้นเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ คือประมาณ 84 แล้วแต่ต้องมาแตกหักกับรุ่นหลานน่ะคือเอียงมูรี เมื่อแตกตัวออกมาจากพรรค BRDB ที่ตัวเองก่อตั้งซินซานก็ตั้งพรรคใหม่เลยแล้วนี่เป็นจุดหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าเป็นข้อสังเกตนะ นายซินซานอาจจะนำหัวกระบวนก่อนเป็นท่านแรกก็ได้
ที่ใช้ชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อพรรค
จากนั้นโอ้โหเยอะมากแต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นตอนที่เป็นพรรคที่2ส่วนใหญ่พรรคแรกก็จะเป็นอย่างที่ว่านี่แหละมีฟุนซิมเป็ก BRDB นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วมันเกิดการแตกพรรคนะคะแยกพรรคเกิดสนิมเนื้อในตม หัวหน้าพรรคเดิมส่วนใหญ่จะมาตั้งชื่อแล้วเอาชื่อตัวเองเป็นชื่อพรรคก็เช่นเดียวกันนายซันซานเป็นรายแรกแล้วก็มีกึมสุขาตอนนี้ตามติดสอยห้อยตามซุนซานแล้วก็ได้มาเป็นเลขาธิการพรรคทำหน้าที่จนจบวาระแต่ในที่สุดแล้วก็คือในปี 1999 ก็คือหลังจากเลือกตั้งผ่านไปสมัยที่2คือในปี 1998นะพรรคของซุนซานเนี่ยก็คงจะได้ที่นั่งในสภาน้อยลงก็ไปรวมกับฟุนซิมเป็กแล้วก็ได้โควต้าสสตามปาร์ตี้ลิสต์แต่ปาร์ตี้ลิสต์ของเขมรก็จะกลายเป็นสวหรือรัฐสภานะคะคือสภาสูงคือเขามีการเลือกตั้งทั่วไปเลือกตั้งสสแล้วมี นับคะแนนแบบ Popular Vote แล้วก็ได้เป็น Party List ของตัวเองไปเฉลี่ยโดยการบรรจุให้เป็นสวหรือปฤษเพียนะคะปฤษเพียก็คือกึมสุขาเนี่ยซึ่งในนามของพรรคซึนซานเมื่อเข้าร่วมกับพรรคฟุนซิมเป็กก็กึมสุขาได้ตำแหน่งปฤษเพียมาหนึ่งที่นั่งโดยที่กึมสุขาได้ไปเป็นประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเมื่อเข้าไปนั่งในตำแหน่งนี้เนี่ยกึมสุขาได้ทำด้านการตุตูเปียบันเดิงด้วยก็คือว่าทำงานในกรรมาธิการสิทธิมนุษย์แต่ขณะเดียวกันก็เป็นกรรมาธิการที่รับเรื่องร้องเรียนว่างั้นที่เนี่ยก็ให้น่าสังเกตว่ากึมสุขาเนี่ยจะเป็นคนแรกๆนะที่มีแนวคิดด้านกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนซึ่งทำงานได้ดีมากจนเป็นข้อสังเกต รวมทั้งเมื่อเข้าไปสู่ในคณะกรรมาธิการนี้แล้วเนี่ยเขายังได้ก่อตั้งเขาเรียกว่ามันเป็นภาษาเขมรนะคะฟังดูก็อาจจะเป็นภาษาเก่านิดนึงคืออุดมกรมปรึกษาเจ้ากรม ก็คือเป็นคณะที่ปรึกษา
ผู้พิพากษา
ยังมีคณะที่ปรึกษาของฝ่ายที่เตรียมเตียให้เกิดฉบับก็คือฝ่ายที่เรียกร้องให้เกิดข้อกฎหมายประชังหรือการ ต่อต้านการคอร์รัปชันประชังกาปุกละรวยกฎหมายข้อนี้ก็คือประกาศตรอบสมบัติเบดิกพรระบบเนี่ยนโยบายก็คือการเปิดเผยทรัพย์สมบัติเป็นกฎหมายการเปิดเผยทรัพย์สินของนักการเมือง นี่คืองานหลักๆที่นายกึมสุขาได้ทำสรุปอุตส่าห์ไปเรียนที่เชโกสโลวาเกียเพื่อจะทำเบียร์กับเหล้าที่เขมรแต่กลับมาเนี่ยจริงๆถ้ากึมสุขาคิดจะร่ำรวยนะทำเบียร์กับเหล้าตอนนั้นนะเขาจะร่ำรวยมากเลยได้แค่นั่งเป็นที่ปรึกษาให้กรมขุนหรือบริษัทเหล้าเบียร์ทั้งหลายในตอนนั้นโอ้โหไม่รู้จะรวยไปถึงไหนนะแต่ไม่เอานะเข้าไปทำหน้าที่ในสภาเป็นตัวตั้งตัวตีด้านข้อกฎหมายต่างๆที่ ช่วยทำให้เกิดมาตรฐานทางด้านการเมืองของเขมร แบบที่ควรจะเป็นในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะการที่กึมสุขาต้องไปอยู่ในพรรคที่คือให้ข้อสังเกตนะคะว่าปีที่1999ตอนนั้นคือซุนซานเองก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะเพราะอีก1ปีต่อมาเขาก็ถึงแก่อนิจกรรมแล้วแต่ก็ยังฝากฝังให้ไปอยู่กับฟุนซิมเป็กนะคะนึกออกไหมคะ คือลูกชายของท่านซันซานเนี่ยไม่มีแววทางการเมืองอะค่ะท่านซันซูแบร์เนี่ยคือถ้าท่านเกิดในยุคระหว่างอัดเสียงอยู่ดิฉันก็ยิ้มยิ้มนะคะมันขึ้นมาในความคิดอย่างฉับพลันอะดิฉันมีภาวะฉับพลันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ฟังคลิปนี้ก็คือฟังเรื่องฉับพลันกันนะคะก็ดิฉันจะพูดถึงท่านซันซูแบร์ซึ่งเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของท่านซันซานเป็นลูกชายคนโตท่านเสียชีวิตไป ซันซแบร์เป็นลูกชายคนเล็กแล้วก็ท่านก็คงจะฝากฝังให้ทำงานการเมืองแต่ท่านซันซแบร์ไม่ได้มาทางนี้ค่ะทำให้ดิฉันรู้สึกหลับตาพริ้มๆแล้วก็คิดว่าถ้าสมัย ยังมีลักษณะแบบการปกครองแบบอินโดจีนอยู่นะซันซแบร์อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระดับสูงของบารังทีเดียวเพราะว่า ท่านไม่ได้ถนัดงานในเขมรสักเท่าไหร่ท่านมีชีวิตโดยทั่วไปในฝรั่งเศสนะคะ แต่ยังไงก็ตามกึมสุขาก็เป็น ผลผลิตของนายซันซานแล้วก็เป็นผลผลิตหนึ่งเดียวของ BLDB ที่เราเห็นเนื้อเห็นหนังอ่ะบางทีเราได้ยินเอ้ยชื่อพรรคแบบนี้เหรอ ในเขมรมีการตั้งพรรคแบบนี้เสรีนิยมพุทธศาสนาดิฉันก็ไม่แน่นะคะดิฉันได้ยินมาว่า ก้าวไกลเนี่ยกำลังเสนอให้พระสงฆ์ทั่วประเทศของไทยมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งสมัยแต่ในโอกาสต่อไป ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็คงจะเหมือนกัมพูชาในปี 1993 ซึ่งเปิดให้พระสงฆ์ทั่วประเทศของกัมพูชาสามารถไปโหวตได้แล้วทีเนี้ยดิฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่า มันจะเกิดพรรคแบบนี้ขึ้นมานะคือพรรคนิยมพุทธศาสนาซึ่งมันเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าในปีที่เปิดให้พระสงฆ์เลือกตั้งได้ก็อาจจะมีพรรคแบบเดียวกับท่านซุนซาน คือคณะพรรคเสรีนิยมพุทธศาสนาอันนี้ดิฉันแค่ฉับพลันคิดแล้วก็ มานำเหนอในการเล่าเรื่องในเนียครั้งนี้เราก็จะต่อมาด้วยว่า กึมสุขาโดดเดี่ยวแล้วล่ะพอในปี 2002 เนี่ยเขาโดดเดี่ยวมาก เขาไม่สามารถที่จะ เข้ากันได้กับฟูซิมเปกและตอนนั้นก็ไม่มีท่านซุนซานละ ก็ทราบดีนะคะก่อนท่านซุนซานจะ
ถึงแก่อนิจกรรม
ท่านก็ยังอุตส่าห์ฝากฝังให้กึมสุขาไปอยู่กับฟุนซิมเปกก็คงจะเอาเสียงปาร์ตี้ลิสต์ที่ตัวเองได้พอได้คือมันลดน้อยถอยลงในแต่ละสมัย แต่ปาร์ตี้ลิสต์ตรงนั้นก็ทำให้กึมสุขาเข้าไปนั่งในสภาได้แต่จะขอบอกเลยว่าปาร์ตี้ลิสต์แบบฝากฝังแบบพรรคอย่างเงี้ยส่วนใหญ่โดนขโมยนะฮะโดนขโมยเยอะมากวันหลังจะเล่าให้ฟังว่าคนที่ถูกขโมยเนี่ย บ่อยครั้งที่สุดคือใครนะคะก็อย่างเงี้ยเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วก็อยู่ใต้อำนาจไม่มีเอกราชหรือไม่มีอิสระของตัวเองก็อย่างนี้แหละค่ะแต่กึมสุขาเนี่ยถ้า alone นะแล้วไปอยู่ฟุนซิมเปกดิฉันก็ขอกล่าวว่าเขาจะถูกขโมยนะขโมยปาร์ตี้ลิสต์เป็นไปได้เราไม่ได้กล่าวหาฟุนซิมเปกนะแต่มันเป็นไปได้อะเพราะว่าโควต้าของการฝากคะแนนอย่างเงี้ยตัวเองเป็นพรรคเล็กอะแล้วพอไปรวมกับปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคใหญ่เขาก็ แบ่งจัดสรรบางส่วนให้มาให้1เก้าอี้ว่างั้นเถอะ แต่กึมสุขาไม่ได้ถูกกับนโยบายของฟุนซิมเปกนะคะปี 2002 กึมสุขาก็จากเจนเลยจากเจนคือออกมาจากพรรคแล้วก็กล่าวหาว่าพรรคฟุนซิมเปกไม่มีอิสระคือกองเวียเอกเรียดขาดอิสรภาพแล้วก็ไม่ทำงานอย่างชัดเจนอย่างจบะเท่านั้นไม่พอก็คือว่ามีลักษณะคลุมเครือเป็นวาระซ่อนเร้นคือกึมสุขากล่าวหาฟุนซิเปกว่ามีวาระซ่อนเร้นกับเจมวยพรรครัฐอำนาจก็คือพรรค ประชาชนกัมพูชาของนายฮุนเซนก็สรุปว่ากึมสุขาไม่เอาฮุนเซนไม่เอารัฐอำนาจเมื่อออกจากพรรคฟุนซิเปกแล้วไปไหนคือตอนนั้นมันอีก1ปีอะค่ะถึงจะหมดวาระแล้ว1ปีที่เหลือเนี่ยปรากฏว่ากึมสุขาก็กลับมาสู่วงการเก่าก็คือมาตั้งองค์กร NGO อีกรอบหนึ่งในกนงชนำปีปอนประปีก็คือในปี 2007 กึมสุขาก็ไปหาเงินทุนมาแล้วก่อตั้งมัชฌมณฑลสำหรับสิทธิมนุษยชนนะคะคือมัชฌมณฑลก็คือ center ก็คือสำนักงานด้านสิทธิมนุษยชนอย่างนี้ก็แล้วกันมันจะมีแต่บอใบไม้เยอะอะค่ะแล้วดิฉันรู้สึกว่าเวลาอ่านบรรทัดนี้ดิฉันก็จะยิ้มยิ้มไปด้วยบองประโอนพี่น้องค่ะผู้ติดตามทั้งหลายขอทราบนิดนึงว่าดิฉันเริ่มที่จะทำคลิปเหล่านี้เพื่อเยียวยาหรือฟื้นฟูอะไรบางอย่างในใจนะคะแล้วสิ่งที่ช่วยให้ฟื้นฟูหรือเยียวยานั้นก็คือการอ่านภาษาเขมรเพราะว่าเมื่ออ่านแล้วเนี่ยมันจะมีเล็กๆน้อยๆให้ดิฉันยิ้มๆอยู่ในใจนะคะ เช่นในตอนนี้ก็จะมีคำที่ขึ้นต้นด้วยมอและขึ้นต้นด้วยบอเยอะมากและคำเหล่านั้นไม่น่าเชื่อว่ามันมาอยู่ในขนบการเมืองหรือนโยบายกัมพูชามัชฌมณฑลนี้ center แห่งนี้เมียนบันเดนตามแคดมีการกระจายไปตามจังหวัดโต๊ะถมใหญ่น้อยจำนวนประมวลปอนคือ 9,000 แห่งสำหรับทำอะไรคะสำหรับบองกอบองเกิดก็คือเกิดนั่นแหละค่ะออยเมียนการรวมประชุมสาธารณะคล้ายๆกับว่าให้เกิดการ motivation ซึ่งเป็นการออมนะคะออมเขาใช้คำว่าออมการประชุมก็คือว่าเป็นการ ประชุมเล็กประชุมน้อยประชุมสาธารณะก็คือเปิดให้มันเป็นเวทีชาวบ้านนั่นเองนะคะเวทีชาวบ้านยังไงก็คือเนี่ยภูมิก็เนี่ยภูมิก็คือชาวบ้านเลยเนี่ยคือ นัก หรือชาวภูมิคือหมู่บ้านเนี่ยภูมิเนี่ยสรกก็คือชาวบ้านชาวช่องนี่แหละตามบ้านนอกเดิมใบเพื่อให้มีการเสนอหรือปล่อยมติตนานาเนียติเตียนเตารัฐอำนาจติเตียนไปยังรัฐบาลที่กันกับด้านการนโยบายหรือการบริหารเนี่ยค่ะคือแนวคิดของกึมสุขาต่อมานะคะกวดก็บานบังเกิดอีกแล้วมีก็มีบอกับมอนี่เยอะนะคะดิฉันถึงกับว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับนโยบายการเมืองเขมรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเกิดละเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบองละเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบันละเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ละ คือทั้ง บองและบันเนี่ยมันมีความหมายที่แยกไปอีกนะบันก็คือการยิงกันบองก็มีการสูญเสียด้วยบัตรบองบองก็มีทั้งการหมายถึงจ่ายแล้วก็มีทั้งการสูญเสียเช่นบัตรบองเป็นต้นทีนี้ ดิฉันก็จะบำเรอตัวเองก็คือว่าเอาสิ่งที่อ่านในแต่ละบรรทัดเป็นข้อความนี้มาเสนอแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เยียวยาตัวเองคืออ่านไปยิ้มไป ทีนี้ในระหว่างปี 2005 ถึง 2007 แน่นอนคือในระหว่างที่เขาก่อตั้ง CCDS เพื่อไม่รู้เหมือนกันดิฉันอาจจะพูดแล้วทางคุณคิดอะไรอยู่นะคิดอะไรอยู่นะดิฉันเกิดแบบวูบหนึ่งคิดถึงคณะก้าวหน้าดีกว่า ก็คือว่าในหลายๆอย่างที่จะทำไปก็คือการ ปลดล็อกท้องถิ่นน่ะคือ กึมสุขาทำมาแล้วเมื่อประมาณ ถ้าปี 2005 บวกลบคูณหารก็ประมาณ15 ปีมาก่อน 15-17 ปีที่เขมรแต่ไม่สำเร็จเท่าไหร่นะ ก็คือว่าแค่องค์กรเล็กๆของ NGO อ่ะซึ่งทำให้เขามีอำนาจได้แค่นี้แต่จะว่าไปอ่ะเขาก็เคยกระโจนเข้าไปสู่ในสภาเพื่อ แก้ปัญหาในระบบสูงสุดด้านกฎหมายมาแล้วแต่มันไม่สำเร็จไงคะ คือมันมองไม่เห็นคือก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่มีอุดมการณ์ก็พยายามสุดตัวหลายด้านนะคะอย่างที่กล่าวคือวาระแบบท้องถิ่นที่จะเป็นฐานราก ก็ทำงานหนักการกลับไปทำงานฐานรากแบบนี้ก็ทำให้กึมสุขาเนี่ยก่อตั้งสถานีวิทยุที่สบสายสำเลงนะคะเพื่อจะเผยแพร่เสียงที่เรียกว่าสำเลงประชาธิปไตยก็คือเสียงแห่งประชาธิปไตยนั่นเองคือในระหว่างปี 2005 ถึง 2007 เขาก่อตั้งตรงนี้ก่อนนะคะและหลังจากนั้นเฮ้ยมันไม่พอเริ่มประชาชนเริ่มรู้จักสำเลงประชาธิปไตยแล้วเขาก็มาทำมัชฌมณฑลที่ว่ามัชฌมณฑลสำหรับสิทธิมนุษย์จากนั้นไม่พอก็ยังทำเขาเรียกว่าสหภาพอะไรต่างๆตามมาอีกคือในเขมรแล้ว NGO เขาจะเรียกตัวเองว่าองค์การหรือองค์การนั่นเองแต่ไม่มีคำว่า NGO ต่อเรียกองค์การเฉยๆองค์การนะคะ ทีนี้พอทำองค์การเนี่ยตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยกึมสุขาก็ริเริ่มจัดตั้งเป็นสหภาพองค์การขึ้นมาปกติแล้วพวก NGO เขาไม่มาทำกันอย่างนี้นะมันไม่ใช่องค์กรแรงงานคือเพื่อให้มันเกิดความเขาเรียกว่าแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะกึมสุขาก็ไปรวบรวมมา 28 องค์การในขณะนั้นแล้วมาก่อตั้งเป็นสหพันธ์สหภาพเพื่อให้เกิด แนวคิดเสรีภาพและการแสดงมติให้เป็นในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นการโฆษณาในสกรรมเพียบหรือว่าในแนวคิดหรือการแสดงออกของตัวเองก็เข้าใจว่านายกึมสุขาเนี่ยทำงานร่วมกับซึนซานคือเสรีนิยมพุทธศาสนาก็ใช้โลโก้อะไรโปะสีอะไรเนี่ยออกไปในแนวทางนั้นนะคะคือสีเหลืองก็เป็นสีดั้งเดิมของพรรค BNDP นั่นเองคือรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยไปนะคะว่า ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกึมสุขาเนี่ยเมื่อก่อตั้งสหกรณ์แห่งนี้แล้วเนี่ยก็คือองค์กรเล็กองค์กรน้อยก็พูดได้ตรงๆว่าถ้าทำงานในเชิงฐานรากแล้วเนี่ย เขาก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า เมื่อแนวคิดของเขาเนี่ยต้องการให้ประชาชนตามภูมิตามสรกเนี่ยต่างมาออกมตินู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งมติเหล่านั้น มายังหน่วยงานที่เขาจัดตั้งเป็นสหพันธ์ องค์การ 28 แห่งเหล่านี้ พออยู่ในนามเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะรวบรวมความเห็นขององค์การด้วยแล้วก็ของประชาชนเนี่ยเพื่อจะเสนอ ให้รัฐบาลทำนั่นทำนี่แต่ทีนี้มันก็ไปสู่การเรียกร้องไงคะพอไปสู่การเรียกร้อง มากๆเข้าเนี่ยก็เกิดการชุมนุมประท้วงนะคะแล้วการประท้วงครั้งนั้นเนี่ยเกิดที่จังหวัดกระแจะเขาเรียกว่ามีการมหาดำเนินเจียประวัติศาสตร์ก็ครึกกระเกรงจำนวน16 ทไงก็เรียกว่ามีการชุมนุมประท้วงต่อเนื่องถึง16วันคือนอกจากจะแสดงมติของตัวเองแล้วก็เพื่อให้กดดันรัฐบาลยอมรับในการแก้ไขให้เกิดความเท่าเทียมด้านสิทธิมนุษยชนนี้แต่กลายเป็นว่าโลกกึมสุขาเนี่ยบานโตรได้ถูกโปลิสจับพลวนถูกโปลิสจับตัวแล้วก็ดะบนเทนิเคียไปรซอ นอกจากจะจับตัวแล้วก็ยัดใส่คุกที่คุกไปรซอตั้งแต่วันที่31แคธนู31ธันวาปี2005ถึง16มกราคม2006อันนี้เป็นการเริ่มต้นของชีวิตในคุกครั้งแรกของ กึมสุขานะคะเมื่อออกมาจากคุกก็คือในปี2007กึมสุขาก็บานจากเจนปีองค์การนี้อีกก็คือ CCDH ที่ตัวเองก่อตั้งคือจริงๆแล้วเขาน่าจะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี2002นะคะตอนที่ดิฉันอ่านว่า2007เขาเริ่มทำตรงเนี้ยมันผิด คือดูแล้วตั้งแต่เขาเริ่มทำรายการวิทยุสำเลงแล้วก็ ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกต่างๆให้มาอยู่ใน เป็นสหพันธ์องค์การ NGO เนี่ย รวมๆไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะเริ่มต้นมาก็ คือก่อนปี 2005 ค่ะ ทีนี้พอปี 2007 หลังจากออกจากคุกเนี่ยกึมสกขาก็ได้ยุติบทบาทในองค์การ CCDH มาก่อตั้งพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ในการตั้งพรรคการเมืองปี 2007 เนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่จะเลือกตั้งสมัยที่ 3 แล้ว สมัยที่ 1993 ที่ 298 ที่ 39 ที่ 3 2003 เป็นสมัยที่ 4 นะคะ คือจะมีการเลือกตั้งสมัยที่ 4 ดูเหมือนกึมสุขาได้เข้าร่วมรัฐบาลอยู่ 2 สมัย คือ 93 98 จากนั้นพอปี 2003 เขาเว้นวรรคไป เขาไม่เข้าร่วมแล้วเขาไม่มีพรรคการเมือง เขาไปทำ NGO แล้วถูกจับติดคุกก็ไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าจะเป็นกระบวนการที่จะไปสนับสนุนประชาชนฐานรากด้านประชาธิปไตยก็ตามนะคะ กึมสุขาก็กลับมาใหม่คือในปี 2007 เพื่อเตรียมเลือกตั้ง 2008 เขาได้ก่อตั้งพรรคของตนเองขึ้นมา ทีนี้พรรคนี้เนี่ยเขาเลือกเอาวันที่ 19 เมษายนหลังปีใหม่ ไป ก็คือยังวนเวียนอยู่กับตระกูลเซินนะคะ ก็คือไปร่วมกับนายซึนซูแบที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าเป็นบุตรชายคนเล็กของท่านซนซานนะคะ มีนายแก้วเรมีในแปนสุวรรณนะคะโลกแปนสุวรรณเนี่ยคืออดีตนายกรัฐมนตรียุคพนมเปญที่ถูกทำรัฐประหารโดยนายภูทองแล้วก็นายฮุนเซนจนถูกคุมขังอยู่ในฮานอยหลายปี แปนสุวรรณก็มาร่วมกับเกิมสกคาแล้วก็ก่อตั้งพรรคที่ชื่อว่าคือคณะพรรคสิทธิมนุษย์หรือตัวย่อภาษาอังกฤษคือ PDH นะคะ នៅពេលនេះហើយដែលគណបក្សនេះបានទទួលការរិះគន់តិទៀនឲ្យប្ដូរឈ្មោះកុំឲ្យមានពាក្យសិទ្ធិមនុស្សพอก่อตั้งพรรคนี้ปุ๊บนี่ยังเป็นระบบทดลองในปี 2007 นะคะ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทันทีว่า ไม่ควรจะเอาคำว่าสิทธิมนุษย์มาตั้งเป็นชื่อพรรคการเมือง លោកកឹមសុខាមិនអាចទទួលយកបានเลย ก็คือว่าការបំបាត់ពាក្យសិទ្ធិមនុស្សដូចជាការដកមូលនិធិទុកឲ្យគណបក្សមានតែស្នាម កឹមសុខាមិនអាចទទួលយកបានឡើយនៅពេលបោះឆ្នោតសភាทั้งนี้ข้อติเตียนนี้ก็มาจากรัฐอำนาจและก็ต้องการจะตัดท่อน้ำเลี้ยงของคณะพรรคนี้ ซึ่งมีท่อน้ำเลี้ยงมาจากองค์การสิทธิมนุษยชน คือการถ่ายโอนเงินทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงตรงนั้นน่ะก็ถูกรัฐอำนาจเนี่ยพยายามที่จะทำให้แยกออกไปแล้วกึมสุขามีความยากลำบาก อย่างไรก็ตามเนี่ยการเลือกตั้งก็มาถึงพรรคนี้ก็ยังใช้ชื่อพรรคอย่างที่กล่าวไว้ก็คือพรรคสิทธิมนุษย์เนี่ย ได้รับอาสนะคือเก้าอี้การเป็นสสประมาณ 3 ที่นั่งในปี 2008 แห่งการเลือกตั้งทั่วไป ในจำนวนปีนั้นเนี่ยมีสสทั้งหมดคือ 123 อาสนะ เจียรัตพอลมอระเบาะคณะปะชนะชโนดคือผลที่ออกมาแล้วกึมสกขาซึ่งเชื่อว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาติดคุกเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้ไปเข้าร่วมอยู่กับเป็นผู้นำของสหภาพองค์การทั่วประเทศเขมรเกิดขบวนการต่างๆ
แต่กึมสุขากลับได้เพียง3ที่นั่ง3อาสนะอีกครั้งหนึ่ง
การต่อสู้ระหว่างกึมสุขากับฮุนเซนก็ยังไม่สิ้นสุดแม้จะอยู่ในกระบวนการเลือกตั้งแต่ปี 2008 4 ปีต่อมากระแสดามอัมเบิลหนังสือพิมพ์ต้นมะขามจำได้ไหมคะว่าต้นมะขามที่สนามหลวงก็เป็นสัญลักษณ์หลายอย่างนะคะในทางการเมืองในภาคประชาชนแต่ว่าที่เขมรเนี่ยดามอัมเบิลเนี่ยมันกลายเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลรัฐอำนาจก็คือกระแสเนี้ยบรรณาธิการชมุซวยสุเพียบนายซวยสุเพียบเนี่ยมีความใกล้ชิดกับพรรคประชาชนกัมพูชาก็สปสายก็คือได้เผยแพร่ตีพิมพ์เคหะตุมปอหน้าหนังสือพิมพ์ดาบนิว DAP ดาบนิวส์ก็คือว่ากระแสอัมเบิลเนี่ยเป็นภาษาเขมรก็คือหนังสือพิมพ์ต้นมะขามก็ยังมีหน้าในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งก็คือเรียกว่าดาบนิวส์ไม่แน่ใจว่ามาจากตัวย่ออะไรหรือเปล่ามันทำให้ดิฉันคิดถึงการเมืองเขมรคนหนึ่งชื่อดาบชวนนะคะอย่างไรก็ตามการตีพิมพ์ยุยงหรือว่าการปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังในกึมสุขาเนี่ยก็เริ่มเป็นกระบวนการใช้สื่อของรัฐเข้ามานะคะสื่อที่มีรัฐอำนาจอยู่เบื้องหลัง
ดูเหมือนกึมสุขาจะมีชีวิตใต้เงาบงการของบองทมตั้งแต่ส่งไปเรียนการผลิตเบียร์ที่เชโกสโลวาเกียจนถูกกักบริเวณในบ้านพักของตนในวันนี้และนี่คือฉากชีวิตนักการเมืองกัมพูชาพบกับอภิญญา108 เนี่ยขยมบำเรอโลกบำเรอครวนบำเรอตนสมจดซับสไครบ์ขยมพองอกุลขอบคุณจมเรียบเลีย